เช้านี้แม่ใหญ่กำลังสิมาปล่อยงัวเด้อค่ะพี่น้อง จ้า เตรียมตัวแล้วค่ะ สวยๆ เด้มื้อนี้ 9 โมงแล้วจ้า มาเกือบบ่ทันเด้อมื้อนี้เด้อ มาเกือบบ่ทัน แล่นมาจนพอแฮงแล้วค่ะ อากาศก็ดีค่ะยาย อากาศก็ดีนะคะ ดักหน้าค่ะ ดักหน้า ดักหน้าอยู่นี่ละค่ะ กำลังสิย่างออกมาค่ะ แม่ใหญ่ก็มาดักหน้าไว้ เพราะว่าเฮาต้องปล่อยออกด้านหลังคอก ทางหน้าคอกเขาหว่านหมากถั่ว หว่านหมากถั่วแล้งพู้น แปลงหญ้าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ จะอยู่กันประมาณนี้แหละค่ะ แปลงหญ้าก็ได้ มันแห้งมันแล้งคักพี่น้องเอ้ย บ่ว่าแต่คน สัตว์ งัว ควาย หมู เห็ด เป็ด ไก่ บ่ต้องถาม เป็นจั่งใด ตื่นขึ้นมานี่น้ำพี่น้อง ล้างหน้า เข้าห้องน้ำห้องท่าทุกอย่าง งัวควายนี่มาต้องมาเปิดน้ำใส่ได้ดูนี่นะคะ เปิดน้ำใส่อ่างจั่งซี้นะ ไว้ให้เขากิน อยู่จั่งซี้ล่ะ บ่ได้อยู่บ่ได้เซาได้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เนี่ย บ่ได้แม่นปานใดปานหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดยาย ข้อยก็มาเลี้ยงงัวแหล้วเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มื้อเช้าก็ปล่อยออกไป มื้อแลงก็ เที่ยงก็ไล่เข้ามา ไล่เข้ามาคอก บ่าย 2 ก็ปล่อยออกไปแทะเล็มหญ้า อยู่อย่างหญ้า โอ้ บ่ต้องถาม เหียนหญ้าน่ะ เหียนตับ ก็สิมีภาพเฮ็ดให้เบิ่งอยู่จั่งซี้แหล้ว เหียนตับเลยพี่น้อง นี่ อยู่จั่งซี้ล่ะ นะคะ อยู่จั่งซี้ล่ะ นี่ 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 อยู่ประมาณนี้ล่ะนี่ หญ้ามันเหี่ยน เหี่ยนคักเหี่ยนแน่พี่น้องเอ้ย เหี่ยน เว้าพื้นเหี่ยนน่ะเหี่ยนคัก บ่ได้อยู่บ่ได้เซา อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ หญ้าบ่พอ น้ำบ่พอ ต้องได้ต้อนไปหาน้ำหาหญ้า